นะ
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนเด้อจ้าพบกันเช่นเก่าเช่นเคยกับซองน้องเดือน
สบายดีพี่น้อง
อีหยังเราจะพาตายจะคือมาเขากอกน้ำข่อย
โอ้ยให้เขาน้ำแหน่เห็นว่าหน้าตาบ่หล่อ
นี่
พ่อบ่รวยก็ได้
นี่
แต่ว่าควายใหญ่เนาะพี่น้อง
<laughs> โอ้ยมาเกาะ
เอ้าบ่ใหญ่แต่ได้ควายเถิกข่อยตัวบ่ใหญ่หนึ่งอยู่ในเฮือนนะ
นี่
หากจักเราขายเลยหรือยังเดียวนี่
<laughs> โอ้ย เมื่อนี้ก็สิไปใช้พอน้องเดือน
สิมาเฮ็ดเวียกร่วมคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย คนก็กำลังเริ่มมาหลาย บ่ได้เริ่มหลายแหละคือสิมาเบิดแหละไผก็ได้
<laughs> ยังแต่เฮา
ยังคือสิยังแต่เฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ยัง
ยังหยัง ยังหยัง
จักยังหยังแหละ
อ้าวยังเนาะ
เว้าไปนี่แหละ
อืม <laughs> อ้าวพากันหิวน้ำไปทางใดน่ะ
ไปสิ
แม่ครัวบ่นะ
แม่ครัวแล้ว
หิวน้ำไปใส่เฮ้ย โอ้ยแม่ครัวติ จักหน่อยเฮ้ยสิน้ำขึ้นไป เออลองไปส่องมันทั้งลุมก่อน มื้อนี้ก็ไม่เห็นเวียกร่วมคือเก่าพี่น้องเจนาดำ
สวัสดีพี่น้อง
ขาดไม่ได้ค่ะ
ขาดไม่ได้ เจดำสิไปครัวเขาแต่งเจดำเป็นแม่ครัวอีกแล้วกับเจหนาแดง
สีขาวครัว
เจดาแดงกับเจดาดำน่ะบ่ได้มีแต่ครัวเด้อพี่น้อง
บ้า เป็นแม่ครัวอันรักษาดีๆเด้อผู้กินแป้งนัวลายนะเป็นหล่นลงน่ะแล้วเด้อค่ะ
ภาษาดีอยู่พี่น้อง
ทางเลยพี่น้องเอ้ย แม่น
จะหน่อยเขาจะขึ้นไปน้ำก้นไป
ไปเอา เครื่องครัวไปเอาสาดไปเอาอีหยังลงมา
เอาอยู่บาทผู้
หากันอยู่ลงมาสองหากันอยู่มาสองล้อแล้ว
เออสิขึ้นไปบาทผู้นี่
เออไป
ไปมาเบิ่งทางนี้ก่อน ฮะ สิเทคานบ่นี่นะ โอ้ยไงแบ้
ติดเพิ่นยังวะ กันเจือน
ติดหินนะ โอ้เทคานคือแล้วก็สิเจิดขึ้นไปเพิ่นว่า เพราะว่ามันเสาะพวกพี่น้อง อันนี้เป็นเสากันเจือนสั่นๆหนึ่งบัดทางนั้นมันเสาะเขาเบิดเลย มันสิลงเลยพี่น้องก็แม่นปีมาอีกอัน น้ำแกงปีสิมาแค่แม่นบ่เฮ็ดนี่ไปพี่น้องเลยเพราะทางนี้มันไปเบิดเลย การเจือนประสันๆเนาะ
พูดแป้นอยู่พูด
ทางนั้นก็เป็นงานของฐานทราย
แต่ว่าใช้เอาแต่ปูนนี่บ่เป็นโตนปลายผู้ได้นี่
เมืองแพทย์การพ่อใหญ่บ้านเพิ่น
หินใหญ่หินน้อยถิ่มลงน้ำโลดฮะถิ่มลงแบบเฮาเฮ็ดชลประทานได้คันบักใหญ่น่ะ มันบ่มีแต่ปูนนะ
เท่คือเสานี่ก็ได้นะคะแนนเล็กใหญ่
เหล็กใหญ่อยู่เหล็กนั่นเหล็ก16พุ่น
เหล็ก16เหล็ก โอ้ยบ่นับแล้วตัวนี้มันเหล็ก12
สำแข็งมันตกอยู่เส้นพันปลายกว่าบาท2,000พุ่น
อันนี้
นี่ เว้นบ่เอาตกอยู่เส้น2,000ปลายกว่าบาทพุ่นไดเส้นนั้นน่ะ อยากได้เท่าไรก็ได้คันเอาเงินเฮามีนั่นน่ะ ได้เท่าไรก็ได้เดี๋ยวเฮาเล็ก16น่ะมาเดี๋ยวนี้นะ มีแต่ว่าเบิ่งสถานการณ์มันภาวะทุบบ่ได้
ไปนะเราต่อได้ใช้เขา
ฮะ
ไปนะเราต่อได้ใช้
ต่อได้นี่นะนี่บ่ได้ต่อของเขาได้ต่อเอาลักโลดนะไผตรงโลดได้ ต่อไผตรงโลดได้บ่ได้เอาของไผอีก
ไผหลวง
ให้บ่เลิกแต่ติดต่อโลด มันมาต่อให้แล้วจำนวนหนึ่งไปเอาไผ
นี่นะลูกชายต่อก็ได้ ต่อได้
แต่ว่าเล็กน่ะสิมัดลงให้คุ้มพุ่นเลย
ไผหลวงเลย
เออ
เขาจับหัวไหน ที่ไปต่อนะ ที่ไปต่อครับ
ร่วมมาแทนมาทำไงนะครับคุณต้องเบิ่ง ขุดแป้งให้มันใหญ่เบิดเลยให้มันใหญ่เลย ดูเบิ่งก่อน มันแยกมันบ่มีคันแยกน้อยมันสิบ่ไหวมันน่ะคันแยกใหม่เขาไปซื้อก็หมื่นกว่าบาท แยกตัวใหญ่น่ะสำคัญ มันเป็นหมื่นพุ่น ถ้ามันได้อีกได้หมื่นน่ะ เดี๋ยวโทรหาบักกะมนได้แยกของบักกะมน
ทางนี้นั้นสิเปลืองกว่าฝั่งเบื้องนั้นพี่น้องเพราะว่า ทางสิเทเสาแล้วก็เทกันเจือนอีก
โลดทุบลงไปอ่ะบ่ได้
หินเทื่อละ20ก้อนจังสิพอระบอนพี่น้องเสาหินตัวน่ะ ติดขึ้นไปเป็นกันเจือน
เอาแล้วบ่หลาย
เพราะว่าทางนี้สังเกตเอาไม้ค้ำเอาพี่น้องเพราะว่าเสามันลงแต่โดนเลยเนาะ เสาที่ลงเลยนะนอนกลางดึงอยู่ ลงปนแฟงเลยพี่น้องเอ้ย ทางนั้นคันแม่นว่าบ่เฮ็ดนี่ก็ปีสิมาเฮ็ดลงแบบนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันเสาะเลย
ลงมาบ้านเลยได้
แผนการพ่อใหญ่บ้านเพิ่น
ฮะ
พ่อใหญ่บ้านเพิ่นถือสมุด ชี้แจงลูกบ้าน
ไปไปไปออกมาออกมาพวกมายืนนี่ไปเอาปูนไปไว้ไว้ไว้ออกมา ออกมาออกมาออกมา นำมาเบิ้ลรถพวกบ่มีหน้าที่หันฟ้าอยู่หันบ่ให้เกิน10
หรือให้เฮาไปหาเองบ่
คน
เฮาเข้าบ้านแล้วบ่เห็นหน้าเฮาเลยได้เนี่ย
มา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 พวกเบิ้ลเรียกมา
บ่าวโม
มือเด็ดออกแล้วเลยนะ
ไปเบิ่งทางนั้นพี่น้องบัดนี้
ไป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 
สิเตรียมก้อยปูนเทปูน ก้อยปูนหินทรายสิเท คานพี่น้องเลย ทางนั้นกับผู้แสบผู้สาวพุ่นพี่น้อง ลงหิวน้ำ อ้าวเขาคือบ่เห็นคนสำคัญของเฮาวะ หนูเยี่ยม น้องเยี่ยมพี่น้องเขาได้จังบ่เห็นน้องเยี่ยมวะ น้องเยี่ยมน้องเฮ็ดเวียกร่วมมื้อนี้ อ้าวพ่อน้องเดือนเป็นคนขับรถ อันน่ะผู้คุมว่าผู้นั่งนะ ผู้นี้เป็นโซเฟอร์ มาโมกับพ่อน้องเดือน คือแต่แผนกสบายแท้วะ อย่าได้อย่ากายลงหวยได้ อันนี้ผู้แสบผู้สาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้สะอาดเด้อ มาแต่เฮิงแล้ว
โอ้มาแต่เฮิงค่ะ
อ้าวหิวจักรอบเลยนี่ โอ้ มอดไปใส่ซะ บ่เยี่ยม มอดไปใส่มื้อนี่ อยู่เฮือน
โอ้เซ่ไปเลย
อันนี้ผู้แสบผู้สาวก็ต้องอยู่กับครัวพี่น้องเอ้ยล้างถ้วยล้างบวงเจน่ะดำกับเจน่ะแดงกำลังขึ้นไปเอาของว่าซะ
ตกเงิน
แม่นบ่ ป้าดหิวให้เต็มอันนี้ผู้ ถ้านี่บ่มีน้ำติ
พาไปนั่งปะ เราหิวว่าใส่เต็มเอาไว้จังจังหาว่าคือจังว่า
อ้าโต
เธอไม่ไหว
เชิญลงไปล่างอยู่พุ่นบัดนี้
แม่นแล้วครับ
เอา
ใจฉันเต้นแรงมากเลย
เอา
ใจไหม
เอาพริกก็คือไปจังสี่วะ
หลายคน
พริกกระเทียมกับพี่น้องเอ้ยบาด
หลาย
ซักฟอร์ดมาเด้อพี่น้องเด้อเพื่อสิซอยอาหารการกิน
อันใส่อันแนวล่างให้ใส่ จบ
สิได้เฮ็ดหยังกินนี่ตอนเที่ยงนี่
โอ้ย
สกอตสแก็ตก็บ่มีสะลงสะไลโอ้โกย บ่มีหยังจักอย่าง ซักฟอร์ดมาเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดครัวบ้านนาโมง
มาล้างก่อนแล้วก็ข้าใบคือ
<coughs> ตอนเที่ยงสิได้หยังกินปะ
ยักษ์ป้ายังบ่ฮู้ ห้องล่างยังคือล่างยังบ่จัก
ล้างเตียงวะเตรียมไว้ว่าซั่น
การป้ากระดา เอาต้นน้ำอยู่ มาเราเป็นคนไล่ ลงน้ำเลยผู้บยันปิงนะ
เอาเยอะ
ระวัง
เอาย่านเด้อ
โอ้ย กินจานขี้ตีนอีอะนะ
โอ้ยลาใจลงห่วย
มันหายใจยากเว้ยในคันแนวนี้ ไปสั่งหนักเขาอยู่ไว้กับขาล่างมาเสีย
แดดแท้เนาะ
ตอนนี้มันหลังหนัก ต้องอะไรก็ได้หิวมืออีกแล้วบ่ เอาขู่มาแล้วคนละหาคนละหา
บ่มีคุบ่มีหยัง
ก็ไปมันนั่นในวัดเยอะแยะ เป็นแผงอยู่ว่ะ
แม่นสก๊อตไบรท์ตั้งหลายในวัดน่ะ
ชอบเลยหัว ชอบเลยหัว มาผู้ล่างนะหลบ
เยี่ยมต้องบ่ย้านติ
เกี่ยงมันลินปั้นนี่ บ่หลอกได้
บ่ย้านหยังเลย
ย่านย่านย่านมันบ่มี
อ้าวย้านแต่มันบ่มีว่าซั่น ลาเลยพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องกับสบายดี